กนเลยละกันนะคะโลูกครับอ่าประเด็นของที่มีการโดนติดตามนี่คืออะไรนะก็จริงๆก็ดำเนินแจ้งความแล้วจริงๆตัวตัวผมไม่มีอะไรแต่ว่าคือทางท่ายเขาแบบว่าเขารู้สึกว่าเขาเขาเขาปล่อยไม่ได้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะตามได้หรืไหนอะไรย่าเงี้ยผมก็ผมไม่ได้อยากเอาเรื่องอะไรเป็นการเตือนและกันพราะทางนี้เนาะผมไม่ได้มีเวลาว่างมาทำอะไรขนาดนั้น,นแต่ว่าทางทางทางตึกท,ทางช่องวันเองก็เขาก็ปล่อยผ่านไปได้ ก็กขอกล้องวงจรปิดขออะไรแล้วเนื้อแท็กตามอะไรเงี้ยคือตอนนี้นเรามีหลักฐานมีหลักฐานอะไรครบหมดใช่ไหมอ่อจริงๆก็มีหลักฐานวีรูปครบหมดครับเพราะว่ามันมันต้องไปรอติดต่อหลายฝ่ายเหมือนกันเพราะว่าพอไปติดติดต่อทางตำรวจแล้วใช่ไหมครับตำรวจก็ต้องไปสืบสอบสืบสวนต่อ,ตอ,ตอไปว่ารถที่ขึ้นไปทะเบียนแบบนี้แล้วเวลาเนื้อแท็อะไรก็ต้องไปขอความร่วมมือจากแอปพลิเคชันต่างๆใช่ไหมจริงเรารู้ประวัติคนทำหรือยังเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยอ๋อจริงๆเรียกได้ว่าพอเดาคนได้แล้วกันก็แบบว่าจริง ในกลุ่มแฟนคลับเองเขาก็มีเบาะแสกันเลยคนไทยช่วยเราไม่ใช่คนไทยแฟนคลับเองก็ช่วยหาหลักฐานในการที่จะขอครามช่วยเหลืวเราเองเรามีความหลอนหรือมีแผนหนึ่งแผนเจ้าหล่อกไม่มีครับเพราะผมไม่รู้ว่าจะตามมาอะไรเอาเลขเอาเลขทะเบียนผมไปซื้อใครกินจากกับบาลหรือวะใช่ผมไม่มีอะไรอย่าเลยรถผมก็ขูดขีดอยู่แล้วอจะทำรถผมเลยประกันก็ไม่เอาแล้วหล่อนมันถึงขนาดที่ทำรถเราเหลืตอนนี้เขาจะมาอีก ตอนนี้ก็ยังตามมาไม่ผมว่ามีคนตามไม่เลื่อนแต่ผมไม่เห็นมากกว่าแต่ว่าตอนนี้ก็ผมแก้ปัญหาในยกันที่ผมก็ไปย้ายที่แล้วคืาซื้อบ้านซื้อคอนโดใหม่ด้วยเลยไม่ซื้อย้ายที่จริงๆก็ไปอยู่ใกล้ๆบ้านมามาด้วยจ่ช่วยช่วยอยู่กับครอบครัวแล้วไปบอกว่าใกล้หมาพากิงตามไปก็ไม่เจอผมเจอในแมวรถรถนี้คือเราก็ขายคิ้งซื้อใหม่เลย ไม่่ะไม่คันคันเดิมคันเดิมไม่แต่ว่าเราไม่กลัวแบบว่าการสกดรยตาพูดสต็อกเกิ้ลอะไรแบบนี้ลยมรนก็แค่เราเอาไปอยู่ในที่มันปลอดภัยมากึ้นแล้วกันก็ย้ายที่อยู่แหละก็เอาปลอดภัยเราคือตอนแรกผมอยู่แบบอยู่ในคอนโดที่แบบว่ามันมันไม่ได้มีความปลอดภัยมากแต่มันกว้างแผมก็งบน้อยไม่เราใช้พื้นที่เต้นด้วยใช่ใอ่ใช่บ้านวางขอแฟนคลับบอกว่าแกะของขวัญบ้างของขวัญแด้สองที่ใหญ่แล้วมีแกะเลย ได้แต่เพื่แกะแล้วนะครับแค่ขับรถถึแกะของขันแล้วแต่หลังหลังจากพูดไปมันมีแบบการกระเตื้องในเรื่องของแบบกลุ่มแฟนคลับช่วยกันเตือนคอยแลว้วแวงความปดไถ่อะไรทเราเน้นผมว่ามีคือจริงๆอ่ะผมแค่รู้สึกว่าคือทุกอย่างอ่ะผมอยากให้เป็นไปตามเป็นไปตามกฎนโยบายของทางค่ายเนาะคือ <Evet S 1> ต่อให้ผมมีความต้องการส่วนตัวเท่าไหร่อ่ะจริงๆผมเองก็ต้องเคารพค่ายเหมือนกันอย่างเช่นมันมันเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะว่ามันก็ต้องเข้าใจกันเพราะว่าตอนนี้แฟนคลับผมมาค่อนข้างหลากหลาย<ม>วัฒนธรรมต่างประเทศก็ไม่เหมือนกับเรา<ม>เราก็ไม่เหมือนกับต่างประเทศแต่สุดท้ายแล้วอะครับในเมื่อเราผมผมมาจากผมมาจากค่ายวันสามสิบเอ็ดโดยเฉพาะเป็นเลเวลเนาะแต่สมมติว่ามีกฎว่าห้ามตามนอกเวลางงานมผมก็จะแบบผมเข้าใจนะเวลาผมไปเจอข้างนอกแล้วแบบว่าแฟนคลับงอนที่เรามไม่คุย<ม>ด้วยอะแต่อยากให้เข้าใจด้วยว่าแบบเอออยากเข้าใจว่า เราเองอ่ะผมเองอ่ะผมปกป้องผปกป้องพวกคุณอยู่ผมไม่อยากให้คุณเป็นจําเลยสังคมว่าเฮ้ยทำไมไปตามน้องเวลางานคือคุณโดนกล่าวหาว่าคุณเสะแสงทั้งที่คุณรักผมถ้าเรารักกันอ่ะเรารักษากฎระเบียบและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขดีกว่าเพราะจริงๆอย่างตุ๊กถ้าอยากเจอผมมาจริงๆอ่ะอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เจอผมได้ทั้งอาทิตย์เลยมีงานเยอะใช่เดี๋ยวผมจะหางานมาให้ทุกคนได้เจอผมเพราะถ้าเราเจอกันนอกเวลางานอ่ะสุดท้ายมันเป็นความไม่สบายใจระหว่างตัวศิลปินเอง กับแฟนคลับที่เขาทําตามกฎระเบียบสุดท้ายคุณเองก็ทําให้เราไม่สบายใจขอบคุณที่แบบจริงๆอะขอบคุณที่รักการอะไรเงี้ยจริงผมก็รักแล้วผมก็ไม่อยากให้ที่ผมไม่คุยอย่างองอนผมเลยหรือว่าที่ผมแบบไม่อยากสื่อสารด้วยระหว่างที่ผมอยู่นอกเวลาง,งานอะหรือไม่ให้ถ่ายรูปอะผมทําตามกฎของบริษัทจริงๆเราก็อยู่ในอันเดอร์ของกฎใช่ไม่ได้ยิงอ่าผมเป็นดาราที่เป็นรีมากใช่แต่เดยวหมดตัวฮะโดนปาบโดนใช่ปาบอย่างการคู้มคามันมีผลกระทบต่อทรัพย์สินเราไหมตอนนี้ยังครับตอนนี้ยัง ส่วนตัวเขาคงไม่ผมไม่รู้นะว่าเจตนาเป็นไงแต่ว่าก็อยากให้ไปถึงตรงนั้นเลยดีกว่าเมื่อศิลปินหลายๆค่ายเองมันก็โดนเป็นประเด็นกันขึ้นมาเยอะเหมือนกันหลังจากที่เราออกมาโพสเนาะมันก็มีแบบหลายค่ายออกมาเตือนออกมาอะไรเงี้ยในช่วงนี้อะไรเงี้ยผมอยากให้ผมอยากให้จะบอกแฟนคลับเนาะถ้าแบบอันนี้มันสามารถแปลไปต่างประเทศได้หรือแปแม้แต่บนไทยด้วยกันเองอ่ะคือเรารักกันได้รักกันแบบว่ามีขอบเขตเราคุณตามไปอยู่นอกสถานที่นอกเวลางานอ่ะพอเขาพอคุณได้โมเมนต์กับเขาอ่ะ แฟนคลับที่เขาทําตามปกระเบบเขาก็จะเสียใจตัวศิลปินที่คุณรักเองก็จะตกเป็นจําเลยเหมือนกันเพราะด้วยความใจดีของเขาคุณใช้ความใจดีของเขาทำให้เขา,าเจออาตอนเฮ้ยน้องหมี คือคุณใช้ความใจดีของศิลปินอะทำร้ายตัวเขาเองแล้วทำร้ายแฟนคลับที่เขารักศิลปินด้วยสุดท้ายตัวคุณเองก็โดนเหมือนกันเพราะคุณก็เป็นจำเลยกับผมว่าคุณเป็นสะแซงขณะที่สุดท้ายทั้งหมดทุกอย่างเกิดจากความรักหมดเลยมันแค่ทำตามกฎระเบียบเท่านั้นสุดท้ายขอแค่นี้เลยงี้ยอดใจไว้รอเจอกันอีกอีเวนต์เราเราไม่กลัวเรื่องแบบการปชิดตัวหรอกอย่างเงี้ยที่บางคนถ้โดนแบบโดน่เข้าหาตัวออะไรเงี้ยนะแล้วก็มีเป็นเวียไทยเนาะผมอยู่พันนาครับไม่คือประชิดตัวถามว่ากลัวไหมผมก็ ผมไม่กลัวแต่ว่าอย่าทำหนึ่งคันนั้นเลยอย่าแบบอย่าทำหนึ่งคันนั้นเลยแต่ว่ายังไม่เคยยังไม่เคยโดนขนาดนั้นยังไม่เคยโดน,โดนโคครับเอโขอบคุณครับพี่โอค๊อค